สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานแก้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น ดีแม็กซ์ All New นะฮะ ก็ไปติดตั้งงบประหยัดชุดประหยัดกันมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เบสดังไม่มันนะครับ คันนี้มาแก้เรื่องเบสอย่างเดียวนะครับนะครับ ก็จริงๆผมรับแก้หมดทุกกรณีแล้วครับ ย้ำนะครับ รับทุกกรณีถ้างบยังเหลือนะฮะ เพราะว่าการแก้ของผมคือทำในส่วนที่รถคันนั้นๆไม่ได้ทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคันเลยที่ผมแก้เนาะ ทำในส่วนที่คันนั้นๆไม่ได้ทำมา ไม่ว่าจะใส่ยี่ห้อดีมายังไงก็แล้ว แต่จะมีบางจุดที่ที่ทำให้เบสมันไม่มันนะครับ ที่ดังไม่แน่นดังไม่สนุกเนี่ยก็จะมีบางจุด แต่ทุกคันเลยก็ต้องเปลี่ยนตู้แน่นอนนะ ไม่ว่าคันนั้นจะทำตู้มาเองหรือจะใช้ตู้สำเร็จก็แล้วแต่ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าคุณฟังมาแล้วนะไม่ถูกใจ คุณต้องเปลี่ยนสูตรตู้แล้วล่ะ หรือ ต่อให้เป็นตู้ฟาดอยู่แล้วมาเปลี่ยนตู้ฟาดที่ผมก็คือเรียกว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนแนวเสียงแล้วกัน แสดงว่าสิ่งที่คุณทำมาคุณไม่ชอบ คุณก็ต้องเปลี่ยนแนว ไม่จำเป็นหรอกครับว่าตู้ฟาดตู้ฟาดเคยทำมาแล้วดังไม่ดี เราจะมาเปลี่ยนร้านแล้ว ตู้ฟาดอันนั้นจะดังไม่ดีตามไปด้วย ก็ไม่ใช่อันนี้ต้องดูว่าร้านนั้นๆแก้บ่อยหรือเปล่าอย่างผมเนี่ย ประมาณถ้างานหน้าร้านผมเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นงานแก้ทั้งหมดอ่ะฉะนั้นเราชำนาญมากในงานแก้นะครับ อันนี้ก็จะมาดูปัญหาเดิมๆนะครับ ของตู้ อันนี้ตู้สำเร็จหรือตู้ตีเองไม่รู้นะ แต่ว่าการทำตู้ลักษณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ฝาตู้มันจะปิดฝาตู้เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆการวางดอกเนี่ยมันไม่ก็ได้มีผลอะไรหรอกครับ ประเด็นก็คือว่าตู้มันไม่แข็งแรงตู้รั่วอะไรพวกนี้มันสำคัญยิ่งยิ่งยิ่งกว่าไหนๆเลยนะครับ จะวางดอกท่านี้ก็ได้นะครับ จะวางดอกท่านี้ก็แต่ลักษณะนี้คือเขาเอาตูดเข้าไปข้างใน เอาตูดลำโพงเข้าไปด้านในเนี่ย มันก็ถามว่า ถ้าลำโพงถูกๆเล่นหนักๆกรณีถ้าเล่นหนักเนี่ยลำโพงมันเขาเรียกคนไทยเนี่ยแม่เหล็กมันร้อนนะเมืองไทยแม่เหล็กมันร้อน มันก็จะทำให้ลำโพงเสียหายเร็วถ้ากรณีเล่นหนัก แต่โน้ตเสียงแล้วก็โทนเสียงเนี่ยตู้สูตรนี้ก็เสียงดี อ่าแต่ถ้าวางดอกแบบเนี้ยคือเอาไว้ฟังเบาๆเพราะๆเนี่ยจะดีนะครับ แต่ถ้าอัดหนักๆเนี่ย แม่เหล็กมันระบายความร้อนไม่ทัน มันก็จะทำให้ไว้ร้อนแล้วก็เสียหายนะฮะ ฉะนั้นเรื่องสูตรตู้ไม่มีผลคุณจะวางยังไงก็แล้วแต่คุณคำนึงถึงปัจจัยในการใช้งานรวมๆด้วยนะฮะแต่ถ้าเน้นแบบเน้นพลังเน้นดังมันๆนะครับ อันนี้หนึ่งก็คือว่าที่เจอกันประจำก็คือที่ผมต้องเปลี่ยนตู้ขึ้นหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ อืมยารอยรั่วมาก็คือเหมือนกันทุกคันเลยนะ รั่วรั่วไม่ได้ยาเลยนะไม่ได้กันซีลรอยรั่วอะไรมา แล้วก็ปัญหาอีกที่ที่พบเจอในการวางทำตู้แบบนี้นะครับนี่ฮะแผ่นนี้คือเป็นแผ่นที่ยึดน็อต นี่ครับ ยึดน็อตแบบว่า เน้นแข็งแรงสุดๆเพราะตู้จะดีดใช่ไหมครับ แต่ว่าแผ่นที่ยึดน็อตแผ่นเนี้ยก็เรียกกระดูกแล้วกันเนาะกระดูกแผ่นเนี้ยไม่ได้ยึดกันมาสักสักใบส่วนใหญ่จะไม่ยึดนะแต่ถ้าร้านที่ทำเองเนี่ยก็จะยึดแต่ถ้าเป็นตู้สำเร็จก็จะไม่ค่อยยึดกัน ร้านที่ทำเขาจะรู้อยู่แล้วนะว่ามัน คือเราทำตรงเนี้ยแผ่นเนี้ยเรายึดน็อตลงไปเพื่อความแข็งแรงแต่ไอ้กระดูกแผ่นเนี้ยมันไม่ได้ยึดมันยิงแม็กมานะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะรอยยิงแม็กมาเนี่ยตรงตรงนะ ก็จะยิงแม็กแม็กยิงแม็กมาจากฉะนั้น คุณจะยึดตรงนี้ให้ทีขนาดไหนก็แล้วแต่ฝาเนี่ยคุณจะเจาะให้ทีขนาดไหนก็แล้วแต่แกกระดูกแผ่นนี้มันไม่ได้ยึดน็อตมันก็เท่านั้นแหละครับมันไม่แข็งแรงนะฮะ หัวใจของการทำเบสคือต้องเน้นความแข็งแรงนะฮะ ตู้เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องแข็งแรงปริมาตรถูกต้องและก็เหมาะกับการฟังแนวแนวเสียงที่ลูกค้าชอบนะฮะ ส่วนการวางดอกแบบไหนเนี่ยมันก็ มีผลน้อยหรือ ผลของมันประมาณทั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่มีผลเลยก็ได้สุดท้ายก็ไปตามโจทย์ที่ ลูกค้าคันนั้นๆเขาฟังเพลงแนวไหนหรือฟังดังฟังเบาอะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นประมาณมากกว่า แล้วก็ เรื่องตู้นะครับนะฮะก็จะเป็นอันนี้จะใช้เป็นเสียงกลางเดิมนะครับเพราะว่าลูกค้าว่าชอบเสียงกลางเดิมเขาอยู่ผมก็ ไม่ขัดเลยนะครับก็แก้เรื่องเบสก็ทำเรื่องเบสอย่างเดียว แล้วก็ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่ารถสิบสองนิ้วเนี่ยนะครับที่เน้นพลังเสียงคันนี้ใส่แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบก็หมายความว่าเขาต้องเน้นพลังแล้วใช่ไหมครับ ไม่ได้ damp กันมาเลยนะไม่ได้ damp กันมาเลยเนี่ยผมต้องมาไล่เก็บ damp ละนะนี่คือทำตามสูตรเราละ ไล่เก็บ damp หรือฝ้าหรือฝ้าลงเตรียม damp หลังคาคือทำตามสูตรเลยเก็บงานในเรื่องเบส อย่างผมที่ผมพูดว่าทำในส่วนที่รถคันนั้นไม่ได้ทำมานะครับก็คือก็ไม่ได้ damp มานะครับก็ต้องทำเก็บ damp ให้หมดนะเน้นพลังเนี่ยรถมันจะลั่นแน่นอน ถ้าไม่ damp เนี่ยเวลารถมันลั่นมันก็จะกลายเป็นเสียงเหล็กโครงเคร่งโครงเคร่งเวลาอัดเบรกกำลังคลากคลากอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเสียงตู้แตกหรือ เสียงเบสดังไม่แน่นนะครับก็สุดสุดท้ายจริงๆก็คือรถมันลั่นนะเพราะว่าใส่ ถ้าบอกว่าใส่สิบสองนิ้วแม่เหล็กสองร้อยยี่แล้วบอกฟังเบาๆไม่ไม่ใช่ละไม่งั้นคุณไปเล่นสิบนิ้วเอาละกัน นะฮะเอาสรุปนะเนี่ยนะประจำเลยครับที่ต้องต้องเจอประจำก็คือ อันที่สองก็คือว่าเรื่องแดมไม่ค่อยมีกันนะฮะ แล้วก็อันที่สามนะครับที่เจอประจำเลยก็คือสายไฟสายไฟที่ไป power amp ขับเบสนะฮะ power amp แบบขับเบสคันนี้ใช้อยู่ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สายไฟเบิร์นเบอร์สามสิบห้านะครับเดินไปเนี่ยในรถสีส้มนี่นะครับ เดินไปแล้วเป็นเบอร์สามสิบห้านะนี่ครับผมตัดมาให้ดูแล้วเนี่ยสามสิบห้า จริงๆก็มันก็เพียงพอนะครับนี่สามสิบห้ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับใช้ power amp สามพันห้าร้อย กับตู้พื้นเนี่ยแต่ถ้ามีงบเยอะใส่ห้าสิบก็ดีกว่านะ อันนี้ก็สามสิบห้าก็เพียงพอแต่ถามว่าอันเนี้ยทำไมมันต้องเปลี่ยน ก็อันนี้มันเป็นสายเชื่อมสายเชื่อมนะครับสายเชื่อมหรือสายออกนะครับดูนะครับ สายเนี่ยเป็นเบอร์สามสิบห้า square mil นะฮะ ส่วนไส้ในดูครับ คือเปลือกมันหนาโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไส้เนี่ยมีกระจิตเดียว ไส้เนี่ยผมให้ เบอร์แปดยังเยอะกว่านี้เลยเนาะถ้าเป็นสายเครื่องเสียงนะ เดี๋ยวให้ดูที่เป็นสายเครื่องเสียงนะครับ ที่ผมกำลังจะเปลี่ยน นี่ครับ ขนาดเท่ากันนะฮะสามสิบห้าเท่ากันนะฮะ ส่วนอันเนี้ย อ่าเปลือกมันจะ บางนะแล้วแล้วเส้นทองแดงเนี่ยมันจะเป็นฝอยนะฮะ มันจะเป็นฝอยละเอียด ซึ่งมันจะนำ นำนำกระแสได้ดีกว่านะฮะดูไส้มันนะไส้มันก็ปอกออกมาแล้วมันจะฟูใหญ่อย่างนี้เลยนะครับนะฮะส่วนทีนี้ นี่ปอกมาแล้วนะครับ นี่ครับ นิดเดียวนะครับ ดูดูจากอันนี้นะครับ ดูสายเครื่องเสียงนะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ นี่ฮะอันนู้นก็คือเล็กนิดเดียว คือสายเนี่ยนะอ่าทุกคันจะต้องเปลี่ยนหมดนะครับ เจอบ่อยมากเลยนะครับ ประมาณ งานแก้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำสามอย่างเนี่ยต้องโดนทุกคันเลยนะครับ แล้วก็เรื่องระบบไฟแล้วครับ แล้วก็อันที่สองเรื่องอ่าอันที่สี่นะครับ เรื่องความปลอดภัยฟิวไม่มีเดินเข้าไปตรงเพียวๆตรงๆเลยนะครับ สดๆร้อนๆไม่กลัวก็ไม่เป็นไรนะไม่กลัวอันตรายก็แล้วแต่พี่เลยครับ ก็ไม่ต้องพี่ยังไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อันที่สี่เรื่องฟิวไม่มีนะครับ อันที่ห้านะครับ จุดลงกาวต่างๆไม่ได้ทำอีซูซุสำคัญมากนะครับ จุดลงกาวไม่มีเวลาเปิดเพลงเนี่ยไฟตกวูบวาบวูบวาบแก้ปัญหากัน เอ่อ มากมาย ไก่กองก็ไม่จบสักที บางทีก็อาจจะแค่เส้นผมบังภูเขานะครับ จุดลงกาวไม่มีนะครับ นะฮะแล้วก็อันที่ห้านะครับ อันที่ห้าเนี่ยคือหัวใจเลยเบสเนี่ยเรื่องเบสก็คือหัวใจอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อปลีปรับเสียงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ปีปรับเสียงเนี่ยต้องเน้นหน่อยนะครับ เน้นแต่ถ้าเป็นมาแก้ที่ร้านผมเนี่ยผมจะแนะนำปีที่ผมใช้อยู่ที่ร้านละกันนะครับ ถามว่าเป็นปีโมได้ไหมก็อาชีพผมมันก็โมเหมือนกันแหละ แต่แต่ใครที่ชอบปีแบรนด์ก็ได้นะครับ ปีแบรนด์แบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยผมก็มีนะ แต่ว่าถ้าถ้าเน้นแบบสูตรผมเลยเนี่ย ผมก็จะให้ใช้เป็นปีที่ผมใช้อยู่ประจำถ้าเน้นเบสก็จะเป็นห้าแบรนด์ถ้าเน้นเสียงกลางแหลมด้วยก็จะเน้นเจ็ดแบรนด์นะครับ แต่ต่ออันเนี้ยมันจะเป็นปีประเภทปีถูกนะฮะปีถูกมันก็จะปรับความถี่ไม่ได้นะครับแรงอย่างเดียวแต่ปรับความถี่เบสไม่ได้ นะฮะอย่างพอตู้ผมเนี่ยจะทำเป็น bandwidth กว้างไว้คือว่า ทำตู้อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เวลาฟังนอกรถมันก็จะออกมาเป็นลูกลูกใหญ่ลูกกระแทกดี แต่เวลาขับรถฟังมันก็จะแข็งนะก็จะแข็ง ก็ใช้วิธีปีเนี่ยมาปรับรถให้นุ่มได้ แต่ปีตัวเนี้ยผมลองให้ลูกค้าดูแล้วมันปรับไม่ได้ นี่คือหัวใจนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน ส่วนต้นทางของเครื่องเล่นนะครับต้นทางเครื่องเล่นก็คือชุดเปิดนะครับคันนี้เลือกใช้จอนะฮะแต่จอจอลูกค้าเขามีมาแล้วนะครับแต่จริงๆผมบอกลูกค้าไปแล้วว่าจอประเภทสเปคเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะมาฟังเพลงเอาไปดูหนังดูอะไรได้แต่มาฟังเพลงสัญญาณมันจะต่ำอันนี้จะเป็นสองทับสิบหกก็คือเป็นสเปคเริ่มต้นของจอณปัจจุบันแต่ว่าพวกสัญญาณบลูทูธอันนี้มันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ถ้าจะเน้นเสียงเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนจอ งบประหยัดก็ใส่บลูทูธเสริมไปนะครับบลูทูธเสริมก็มีหลากหลายราคาความแรงแพงไปตามราคานะครับแพงกว่าจออีกบลูทูธสมัยนี้นะครับ เป็นหมื่นเกือบหมื่นก็มีนะครับบลูทูธเสริมนะครับไม่ใช่จอ อ่าแต่ก็เสียงก็จะออกมาดีแต่ก็ขึ้นอยู่กับไฟล์ที่เราฟังด้วยนะครับอ่าถ้าเราฟังเพลง YouTube ธรรมดาเงี้ย ไม่ได้เน้นไฟล์ High Def อะไรเงี้ยก็ใช้บลูทูธเสริมราคาย่อมเยาลงมาก็ได้นะครับมีเยอะแยะไป อ่า อันนี้ก็คือหัวใจแต่ครั้นี้เดี๋ยวผมก็ อ่าผมบอกลูกค้าไปแล้วว่าจอเนี่ยมันจะมีผลกับต้นทาง อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเปิดจากอะไรลูกค้าบอกเน้นเปิดจากบลูทูธและ YouTube YouTube เนี่ยมันช้าอยู่แล้วผมว่าผมไม่ได้เปิดเราก็คงจะใช้บลูทูธแต่บลูทูธเนี่ย อ่าเดี๋ยวถ้าโชคดีถ้ามันสัญญาณมันแรงก็ถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้จะแก้ทุกส่วนนะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างเจอบางจอเนี่ย บางจอเครื่องเล่นติดรถบางยี่ห้อใช้บลูทูธเสริมดีกว่าเหมาะพอเราเราแก้บ่อยเราก็จะรู้ว่าอ้าวรุ่นนี้บอกได้เลยถ้าเป็นเครื่องเล่นติดรถบางรุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นจอก็เดี๋ยวลองก่อนนะฮะลองก่อนเดี๋ยวอาจจะดีขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จครับ ส่วน ตู้นะครับตู้อันนี้ก็เตรียมเตรียมมาแล้วอันนี้เป็นสูตรเรา เป็นตู้ฟาดแรงดังน่าลำบากนะครับก็ ใครมาแก้ที่ผมต้องคุยกันก่อนสิบสองนิ้วก็ถ้าอยากแรงเลยก็ต้องแรงดังนั่งลำบากถามว่าตู้ใหญ่ไหมเนี่ยตู้เนี่ยใหญ่เท่าเขานะครับ นะครับดูนะครับ ใหญ่เท่าเขานี่แหละนะครับส่วน ตู้เราเนี่ยเป็นเนื้อตู้ทั้งใบก็คือสุดที่ตรงนี้ด้วยแต่ของเขาไม่มีอย่างนี้นะฮะ ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นเนื้อตู้ไปหมดเลยนะฮะ นี่ครับเป็นเนื้อตู้ทั้งลูกนะฮะก็ เวลาประกอบไปแล้วนะใหญ่เท่าเขาแต่สูงกว่าเดิมหน่อยนึง ของเดิมเขาสูงอยู่สิบสามนิ้วอันนี้เป็นสูงสิบสี่นิ้วก็สูงอยู่กว่าเดิมนิ้วเดียวลูกค้าก็รับได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอฟังเสียงตอนประกอบกันครับ